มนุษย์ 5 จำพวกแบ่งตามลักษณะนิสัยและพฤติกรรม ข้อที่ 1 มนุสสเนรยิโก คือมนุษย์สัตว์นรก มนุษย์สัตว์นรกนั้น คือบุคคลที่มีร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจนั้นเหมือนสัตว์นรก เป็นคนที่มีจิตใจที่โหดร้าย ชอบฆ่า ทารุณผู้อื่น ปล้นฆ่าจี้โดยที่ไม่นึกถึงคุณธรรม ถ้าอยู่ในสังคมใดก็จะทำให้สังคมนั้นเดือดร้อน เพราะมีจิตใจเหี้ยมโหดโหดร้ายดั่งสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง ข้อที่ 2 มนุสสเปโต มนุษย์เปรตร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจนั้นเหมือนเปรต เปรตนั้นเป็นผู้ที่มีความโลภเป็นผู้ที่ไม่รู้จักพอ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม นั่นหมายถึงบุคคลที่มีความโลภมาก ไม่รู้จักเพียงพอ ไม่รู้จักประมาณตน และอยากได้ของผู้อื่นอยู่เสมอ สิ่งใดเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการ แม้แต่สิ่งนั้นจะไม่ใช่ของตนเอง ก็จะคิดหาอุบาย หาวิธีทางที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ของตนเอง ยึดครองสมบัติของผู้อื่น ยึดครองประโยชน์ของผู้อื่นมาเป็นของตน มีมากเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอ บุคคลนี้จึงมีร่างกายที่เป็นมนุษย์ แต่จิตใจนั้นเหมือนเปรตโลภมาก อยากได้ในของคนอื่นมาเป็นของตนเองนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 มนุษย์สติรัจฉาโน มนุษย์เดรัจฉาน มนุษย์เดรัจฉานนั้นไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่รู้ถูก ไม่รู้ผิด ไม่รู้ว่าสิ่งใดควรทำไม่ควรทำไม่รู้จักบาป ไม่รู้จักบุญ ไม่รู้จักคุณ และไม่รู้จักโทษ ปัจจุบันนี้นะคะ สังคมกำลังเสื่อมด้วยจิตใจข้างในเป็นเดรัจฉานนะคะ ไม่รู้จักว่าเราต้องทำตนยังไงให้เป็นคนมีคุณธรรม ก็เป็นมนุษย์ที่ไม่มีศีลธรรมนะคะ จึงตกอยู่ในชั้นเดรัจฉานนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 มนุสสภูโต คือมนุษย์แท้ๆ เปลี่ยนไปด้วยคุณธรรม รักษาศีลห้ายิ่งชีพค่ะ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามนะคะ จะเอาศีลห้านี้เป็นหลักคลองใจคลองชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจหน้าที่การงานก็จะต้องยึดมั่นด้วยศีลห้านะคะ นี่คือธรรมที่มนุษย์ควรจะต้องมีค่ะ ข้อที่ 5 มนุสสเทโว มนุษย์เทวดา ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจนั้นเปรียบดังเทวดา เป็นผู้ที่รักษาศีลห้าศึกษาเล่าเรียนธรรมะ และนำธรรมะนั้นมาปรับใช้ในชีวิตให้เกิดประโยชน์ช่วยสั่งสอนแก่มวลมนุษย์สัตว์โลกให้ได้พ้นทุกข์รวมถึงยังเป็นผู้ชอบสวดมนต์ไหว้พระกระทำความดีอยู่เสมอ เป็นคนที่มีจิตใจนะคะ นอบน้อมต่อพระพุทธศาสนา ชอบให้ทาน รักษาศีลอยู่เป็นปกติค่ะ เห็นชัดไหมคะว่าธรรมนะคะที่จะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงที่ทำให้คนเป็นมนุษย์ หรือเป็นเทวดานั้น อย่างไรก็ตามเรายังต้องยึดหลักศีลห้าเอาไว้ และไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ที่เป็นมนุษย์ หรือมนุษย์ที่ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นเทวดานั้นสองหัวข้อนี้ก็จะแตกต่างกันในเรื่องของความละเอียดในทางธรรมนั่นเองค่ะ จิตใจที่มีความละเอียดในทางธรรมในเรื่องของศีลนะคะ และมีปัญญามาก มีสมาธิที่ดี ก็จะเปรียบเทียบเหมือนเทวดานั่นเองค่ะผู้ที่มีร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นเทวดานั้นก็จะมีหิริโอตปะหิริความเกรงกลัวต่อบาปโอตปะคือมีความกลัวต่อผลของบาปอยู่เสมอเอาละค่ะวันนี้นะคะเราลองดูว่าเราเนี่ยที่เป็นมนุษย์แต่จิตใจของเรานั้นเป็นเช่นไรทั้ง5ข้อนี้นะคะอยากให้ทุกคนวันนี้เมื่อฟังจบแล้วลองมาคิดพิจารณาดูว่าเรานะคะจิตใจของเรานั้นเป็นเช่นไรวันนี้ชีวิตของเรานะคะหนึ่งชีวิตได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วถือว่าเป็นสิ่งที่มีบุญสูงสุดค่ะสิ่งที่สำคัญเราจะพัฒนาจิตใจอย่างไรนะคะให้จิตใจของเรานั้นเป็นมนุษย์กายก็คือเป็นมนุษย์ใจก็เป็นมนุษย์หรือร่างกายเป็นมนุษย์จิตใจของเราเป็นดั่งเทวดานั่นเองฟ้าก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกายสุขใจค่ะไม่ว่าทำสิ่งใดก็ขอให้ยึดมั่นในหลักศีลห้านี้ไว้เป็นแผนที่การดำเนินชีวิตนะคะประคองจิตประคองใจของตนเองให้เป็นมนุษย์ที่ดีค่ะหากว่าท่านชื่นชอบรายการที่ฟ้าจัดทำขึ้นอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้ฟ้าโดยการกดไลค์นะคะกดแชร์ธรรมะที่ฟ้าจัดทำขึ้นให้กับคนที่คุณรักรวมถึงพิมพ์คอมเมนต์นะคะมาพูดคุยกันว่าคุณมีปัญหาชีวิตอย่างไรบ้างรวมถึงอยากให้ฟ้าพูดเรื่องอะไรสามารถพิมพ์มาบอกกันได้นะคะและเราไปรับฟังพุทธสุภาษิตในเรื่องนี้กันค่ะ
สกัมมุนาโหนติ พลูปปัตติ ความอุบัติแห่งผลย่อมมีได้ด้วยการกระทำของตน